สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เก๋นะคะในช่องมาดามเก๋นะคะ วันนี้เก๋ก็มีกระเป๋าใหม่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เคยบอกไปแล้วว่าไม่น่าจะมีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วคำว่าไม่มีแล้วไม่มีอยู่จริงนะคะ <laughs> สำหรับผู้หญิงนะคะก็คือฉันจะซื้อเป็นใบสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีเป็นไปไม่ได้ <laughs> เรามาดูกันนะคะ วันนี้เก๋มีอะไรเอ่ยน้องอยู่ในกล่องนี้แล้วนะคะ ก็จะมีถุงผ้านะคะ เปิดออกมาก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่ามีอะไรในนี้บ้าง ก็จะเป็นพวก care book อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนเดิมนะคะ ของ Louis Vuitton มี receipt ให้นะคะนี่ก็น่าจะเป็นนั่นแหละ คู่มือการใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้สำหรับในกล่องนะคะส่วนตัวนี่ จึนจึนจึนลุ้นนะคะว่ามันคืออะไร <laughs> มันก็คือเจ้า Bum Bag นั่นเองนะคะ Louis Vuitton Bumbag นะคะเพื่อนๆ วันนี้ <laughs> จะมารีวิวให้ดูกันนะคะ น้องค่อนข้างใหญ่นะคะ คิดว่าน้องไม่ใหญ่มากแต่อันจริงๆแล้วก็คือใหญ่นะคะ จุของได้เยอะมากนะคะ ใบนี้เก๋ก็ค่อนข้างที่จะใช้ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าคืออะไรอะมันสะดวกสบายอะค่ะเพื่อนๆ คือเวลาเราไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยไปซื้อกับข้าวคือไม่ต้องถือกระเป๋าอีกก็ส่วนมากก็คือจะสะพายไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตัวซีปโลโก้ Louis Vuitton เห็นไหมคะ Louis Vuitton นะคะ แล้วก็มีซิปสองข้างนะคะ คือข้างในแบบกว้างมากนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น date code Made in Paris Paris date code อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่แบบคือกว้างมากอะทุกคนคือใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะกระเป๋าตังค์ Emily Wallet คือใส่ได้สบาย <laughs> พื้นที่แบบเยอะมาก ใส่น้องจิ๋วนะคะ โทรศัพท์ 7 plus นะคะ ยังเหลือพื้นที่คือเยอะมากอะทุกคนดูสิ เยอะมากๆเลยค่ะ กว้างมาก อันนี้คือแบบเอาโทรศัพท์ออกนะคะหนัก <laughs> คือ เรายังสามารถใส่แว่นตาใส่อะไรแบบลูกอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อีกด้วย แล้วดูข้างหลังนะคะ ก็จะมีอีกซิปอีกหนึ่งช่องนะคะ อันนี้ก็คือ กว้างมากเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ถ้าเราเอากระเป๋าตังค์ใบเล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ ตัวนี้ เราก็สะพายอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ได้หลายแบบอะทุกคนคือ จะคาดเอวก็ได้ แต่ จะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราจะเอาน้องไปข้างหลัง นะคะ เราก็ได้อยู่นะคะ แบบ วันไหนอยากจะเท่ๆก็เอาไปไว้ข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลย บางคนก็อาจจะอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สะพายคาดเอวได้ไหม ได้อยู่นะคะทุกคน แต่เก๋ว่ามันค่อนข้างจะใหญ่สำหรับคาดเอวอะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวไม่ติดซิปหรอก เอ้ยไม่ติดอันนั้นเนาะ ก็คือแบบ ค่อนข้างใหญ่อะนะคะทุกคน แต่ สำหรับแม่ค้าอะไรเงี้ยไปขายของตลาดอะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีนะ เปิดซิปชุบเงินเยอะแยะเลยอยู่ในนี้ ถอนได้ นี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน โอ้ หลุด ก็ สำหรับน้อง Bum Bag ตัวนี้เก๋ก็ให้10นะ เพราะว่าใช้ หลายครั้งแล้วก็ สะดวกสบายค่ะ เวลาไปซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ แบบ ไม่ต้องหิ้ว เนี่ยไม่ต้องหิ้วเลยนะคะ ก็คือ สบายเก๋ๆเท่ๆไปเลย แล้วแต่คนชอบเนาะทุกคนเนาะ ใบนี้คืออยู่หนึ่งใน list นะคะที่เก๋อยากได้นะคะ แต่บังเอิญว่าได้มาเร็วกว่ากำหนดไปนิดนึง แต่ก็ชอบแหละ ชอบ รักเลย <laughs> ก็ น่าจะแค่นี้นะคะ ทุกคนก็มารีวิวให้ได้ดูกันสำหรับเจ้า Bum Bag ตัวนี้นะคะ ตัวหนังนี่ก็เป็น canvas ลาย monogram นะคะ ส่วนสายน้องจะเป็นสายสีขาว cowhide นะคะ แล้วเราไม่สามารถถอดสายได้นะคะ เพราะเขาทำมาเป็นแบบนี้ แต่เราจะมี ที่ปรับระดับนะคะ ใครชอบสั้นชอบยาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับได้นะคะ สายนี่น่าจะเป็น2ท่อนหรือเปล่า ปรับได้นะคะทุกคน ก็ชอบแหละนะทุกคน ใบนี้ที่ในช็อปอยู่ที่ประมาณ 2,440 เหรียญนะคะ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้เลยค่ะ สะดวกสบายเนาะ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องถือกระเป๋าไปเต้นเต้นเต้นไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาไปฟาร์มไปเก็บเชอร์รี่ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ต้อง หิ้วอะค่ะทุกคน แต่ถามว่าจะเอาไปฟาร์มไหมคงไม่ เพราะว่า คือไม่อยากให้ cowhide มันเลอะนะคะทุกคนก็คือ เราก็เป็นคนรักกระเป๋าเราต้องเก็บรักษานิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า ไปเก็บเชอร์รี่แล้วมือเลอะแล้วก็มาโดนน้องอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้เลยนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ก็จะมารีวิวให้ดูแค่นี้นะคะสำหรับ Louis Vuitton Bumbag นะคะ วันนี้เก๋ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย